ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากินบุฟเฟ่พิซซ่ากันนะครับ สองเก้าเก้า สามเก้าเก้า และ สี่เก้าเก้า นะครับ แต่ว่าเราจะมาเลือกกิน สามเก้าเก้า นะครับ เพราะ สี่เก้าเก้า ของมันเยอะกินไม่ไหว เราจะเน้นกินบางอย่างนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกโดนัททอดแล้วก็ไก่ทอด อันนี้ก็สปาเกตตี้นะครับ แล้วก็ได้จัดเลย แต่ว่าที่เป็นโดนัททอดนี่คืออร่อยมากเลยนะครับ สปาเกตตี้ก็ใช่ย่อยนะครับ แต่ใครที่จะสั่งบุฟเฟ่พิซซ่าผมก็แนะนำเลยนะครับว่า เขาเป็นถาดใหญ่เลยนะ อันนี้มันเป็นชิ้นใหญ่นะครับ ไม่ใช่เป็นชิ้นเล็กๆเหมือนที่เราซื้อกินนะครับ อย่าเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นใครสั่งโปรดมีสติ เพราะว่าตอนท้ายคลิปผมก็กินไม่หมดเหมือนกันนะครับผม แต่ก็โชคดีที่ไม่โดนปรับ เพราะว่าเรากินเหลือไม่เยอะนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแป้งขอบหนานุ่มชีสนะครับผม แล้วก็จะมีแป้งไส้กรอกชีส แล้วก็แป้งบางกรอบนะครับ ที่ผมสั่งพิซซ่าไว้กินนะครับ ซึ่งอันนี้คือแจ่มมากแล้วก็อร่อยชีส แต่ถ้ากินมากๆก็คือจะเลี่ยนแล้วนะครับผม อันนี้เราก็มากินกันเลยนะครับผม โชว์กันเลยพิซซ่า ชิ้นแรกเลยนะครับผม อื้อหือ มันฟินมากเลย นานๆกินทีนะครับ พอดีเพื่อนชวนมาเราก็จัดกันสักหน่อยสองคน
ครับโดยพวกกิน
ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ
ผมมากินพิซซ่าครับ